238 Inspiration House บ้านโบราณชาวจีน ซึ่งตั้งอยู่ถนนนครในจังหวัดสงขลา ถนนสายวัฒนธรรมที่ได้รับการอนุรักษ์สืบทอดกันมาเป็นเวลากว่า 200 ปี ซึ่งในปัจจุบันบ้านหลังนี้ได้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ผ้าภาคใต้แห่งเดียวในประเทศไทย เกิดขึ้นด้วยแรงบันดาลใจของหนุ่มวิศวกร นายปัญญาภูลศิลป์ นักสะสมผ้าพื้นเมืองโบราณกว่า 1,000 ผืน ที่มีอายุประมาณ 50-200 ปี
ที่นี้เราเกิดจากแรงบันดาลใจจากครูบาอาจารย์นะอย่างเช่นอาจารย์เผ่าทองทองเจือ หรือแม้กระทั่งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะเวลาไปส่งงานที่ไหนก็มักจะนำเรื่องของศิลปาชีพนะครับสนับสนุนชาวบ้านนะครับสิ่งเหล่านี้มันเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราก็คนไทยคนหนึ่งนะตัวเล็กๆแล้วเราจะทำอะไรได้บ้างนะครับก็เลยเลือกในสิ่งที่ตนเองชอบตนเองชอบเรื่องของการสะสมนะของผ้าโบราณเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าเรื่องนี้มันก็ช่วยได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยเลือกที่จะทำ พิพิธภัณฑ์นะครับ
เพียงแค่จุดเริ่มต้นเล็กๆที่เกิดขึ้นจากแรงบันดาลใจมาก่อให้เกิดผลตอบรับอันยิ่งใหญ่เสมอเช่นเดียวกับผ้าโบราณเหล่านี้ที่มองจากภายนอกอาจดูไร้คุณค่าต่อการนำกลับมาใช้ประโยชน์แต่หากมองลึกลงไปกลับมีความหมายที่สื่อถึงความเป็นไทยได้อย่างชัดเจน
อยากให้คนที่มาเนี่ยต้องมีความสนใจและในเรื่องของประวัติศาสตร์บ้านเมืองนะครับในเรื่องของอดีตของตัวตนของเราเนี่ยอดีตเราเป็นยังไงบรรพบุรุษเราเป็นยังไงเราสร้างอะไรไว้นะครับเรื่องของ ประวัติศาสตร์เรื่องของ โบราณวัตถุต่างๆมันก็ถูกเชื่อมโยงนะครับเราก็จะเน้นคนที่สนใจแล้วก็นักวิชาการหรือนักศึกษาแล้วก็ผู้ที่อยากที่จะนำเอาเรื่องพวกนี้ไปต่อยอดนะครับ
ผ้าพื้นเมืองโบราณ อาทิ ผ้าจวนตานี ผ้าปลางิง เสื้อทองคำแท้ ต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ผ้ายกกรวยเชิงสามชั้น ผ้าทอรายราชวัตรเล็ก ล้วนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางเทคนิคในการทอ ความปราณีตใส่ใจในทุกกระบวนการ ตลอดจนความคิดสร้างสรรค์ เพิ่มแต่งสีสัน ลวดลายออกมาได้อย่างสวยงาม
พี่ชอบนะคะ หมายความว่าเวลาที่เราเห็นของเก่าๆที่มันยังคงอยู่ในยุคปัจจุบันเนี่ยมันก็เหมือนกับว่ามันเป็นลักษณะของมรดกตกทอดเนาะทางวัฒนธรรมที่เราจะเขาเรียกว่าคนรุ่นใหม่อ่ะยังสามารถที่จะมองเห็นได้
มีความประทับใจนะคะที่เราได้เห็นภาพในอดีต ในระหว่างทางที่เราเดินในยุคปัจจุบันนี้ มันทำให้เราเห็นถึงความรักความผูกพันที่เคยเกิดขึ้นในอดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ
อย่างไรก็ตาม ผ้าสวยงามเหล่านี้ถือเป็นความโชคดีอย่างหนึ่งที่อยู่ควบคู่คนไทยมาตั้งแต่อดีตจวบจนปัจจุบัน ผ้าทอโบราณจะไม่มีทางสูญสิ้นออกไปจากใจคนไทย หากรู้คุณค่าหมั่นศึกษาสู่การพัฒนาเพื่อสืบทอดให้ยั่งยืนต่อไป